สวัสดีครับ พบกับเพจ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด BIM Management ครับ เพจที่มาทำเรื่องของงานก่อสร้างให้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ จากที่โปรยไว้เรื่องของการทำ bar cut length นะครับ ทำ bar cut length ด้วยการต่อแบบ Coupler นะ bar cut length แบบ Coupler ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าดูในชีทที่ที่ทำไว้ ก็โอเค เป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะได้ตัวแกนเสาเหล็กปอกมาทั้งหมด อันนี้เป็นในส่วนของอชั้นหนึ่ง ก็จะมีแยกอยู่สอง partition นะครับ ใน bar cut length ก็มีตั้งแต่ชั้น basement ถึงชั้นหกนะครับ แล้วก็ชั้นหกถึงชั้นสิบ ก็จะแยกไม้เลยว่ามีจำนวนเหล็ก ดี บี สามสิบสอง กี่เส้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีเหล็กปอกจำนวนกี่อัน แล้วต้องงอเท่าไหร่ ส่วนตัวรูปที่เป็น bar cut length จริงก็ไปดูในชีตนะครับ ก็จะโชว์ให้เราดูว่าต้องดัดงอเท่าไหร่และจำนวนเท่าไหร่ ก็เป็นข้อมูลเดียวกันในตัวตาราง schedule นะครับ ก็มาส่งเข้าชีตส่งออกไปเป็น bar cut length นะครับ ส่วนหลักการที่อยากจะมาพูดเนี่ยวันนี้ก็คือการต่อนะครับ ต่อเหล็กในเสาด้วย Coupler นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการต่อ การต่อเหล็กนะครับ มันมีอยู่สามแบบด้วยกันก็คือแบบแรกหรือ basic ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปก็คือการต่อแบบต่อทาบ ก็มีมาตรฐานของการต่อทาบนะครับว่าจะเป็นกี่เท่าของเหล็กแกนนะครับ ในส่วนของเหล็กเสานะวันนี้จะพูดถึงเหล็กเสา การต่อทาบเหล็กเสาที่เข้าเงื่อนไขของการออกแบบอาคารรับแผ่นดินไหวนะครับ เพราะงั้นเงื่อนไขของการต่อทาบของอาคารรับแผ่นดินไหวเนี่ย ซึ่งอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าการต่อเหล็กเนี่ยมันมีอยู่สามแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือการต่อทาบ ซึ่งเป็นวิธีที่ simple ที่สุดแล้วก็คือเพราะฉะนั้นระยะทาบของเหล็กเนี่ยเหล็กแกนเนี่ยที่ทาบได้เนี่ยถ้าเป็นเหล็กเส้นกลมนะครับ ก็ต้องใช้ประมาณ สี่สิบแปด เท่าของเหล็กแกน แล้วก็ถ้าเป็นเหล็กข้ออ้อยก็ สี่สิบ เท่า ทีนี้ในส่วนของเงื่อนไขของอาคารที่ออกแบบมาสำหรับรับแผ่นดินไหวเนี่ย การต่อทาบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัว mark note เพราะงั้นการต่อทาบนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ครั้งนี้อาจจะหลาย อี พี หน่อยนะเพราะว่าจะอธิบายหลักการที่มา โอเคนะครับ เพราะงั้นเรามาดูว่า แอล ซี เนี่ยก็คือความสูงนะครับ ความสูงเนี่ยความสูงของเคลียร์นะครับจากพื้นถึงระดับท้องพื้นหรือระดับท้องคาน ตรงนี้ก็คือ แอล ซี หรือ S ก็ได้นะครับเพราะงั้นระยะต่อทาบเนี่ยที่เราบอกว่า สี่สิบ สี่สิบ ดี ของเหล็กข้ออ้อยนะ เพราะฉะนั้น สี่สิบ ดี เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ก็ต้องดูว่าเหล็กข้อเหล็กเมนเนี่ยมันเท่าไหร่ก็คูณด้วย สี่สิบ เท่าเพราะงั้นระยะ สี่สิบ เท่าก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือ แอล ดี เนี่ย นะก็คือต้อง ทาบ อยู่ประมาณ สี่สิบ เท่าเพราะฉะนั้น สี่สิบ เท่าเนี่ยทีนี้ ระยะ สี่สิบ เท่าเนี่ย ระยะที่ทาบได้ก็คือ S ส่วนสองนะครับตรงนี้ เพราะงั้น ในนี้เขียนว่า เริ่มทาบได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมตรถึง แอล ซี ส่วนสองนะครับระยะตรงนี้ ก็คือต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เมตรและ ถึง แอล ซี ส่วนสองก็อยู่ประมาณนี้แสดงว่าถ้าเกิดระยะทาบเนี่ยมัน มันทาบแล้วมันอยู่ในเกณฑ์ที่ อ่าที่ทาบอยู่ใน แอล ซี ส่วนสองหรือ ต่ำลงมาเมตรหนึ่งสูงขึ้นมาเมตรเนี่ยแต่หลักเกณฑ์เนี้ยพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่มีระบุมาหนึ่งเมตรเนี่ย ก็ถ้าเสาหนึ่งต้นเนี่ยก็ให้เลือกเลยครับ S ส่วนสองตรงนี้ แล้วก็ทาบขึ้นครึ่งหนึ่งลงครึ่งหนึ่งซึ่งอันเนี้ย จะใช้ได้กับทุกวิธี โอเคทีนี้ ต่อจากนี้เสร็จเนี่ยพอเรารู้ระยะทาบสำหรับอย่างนี้นะครับส่วนอีกอันก็คือการเชื่อมนะครับซึ่งจริงๆแล้ว การใช้ความร้อนเชื่อมเนี่ยไม่เป็นที่นิยมก็ ไม่ขอพูดถึงนะครับอ่ะทีนี้อีกอันนึงมา ก็จะมาดูในส่วนของการต่อทาบเสร็จแล้วเนี่ยอีกอันก็คือการทาบแบบเชิงกลนะครับ การข้อต่อแบบเหล็กเชิงกลก็คือ copper นะครับ copper เนี่ยก็เป็น ตัวเหล็ก copper เองเนี่ยเขามีความแข็งแรงมากกว่าเกินเหล็กเส้นอยู่แล้ว นะครับ ส่วนมาตรฐานการ copper ต่างๆก็ ถ้าพูดเดี๋ยวจะเอายาวมากก็ไปดูตั้งแต่มันมีมาตรฐานตั้งแต่ตัวคุณภาพเหล็ก นะครับขนาดเกลียวด้านในนะครับจำนวนเกลียวความยาวอะไรพวกนี้ ต้องขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ วิธีการทำตัวหนึ่งอะ copper เนี่ยมันเป็นเหล็กข้อต่อสำเร็จรูปมาอยู่แล้วนะครับส่วนที่เราต้องมาทำเพิ่มก็คือในหัวของการ กลึงเกลียวที่จะขันเข้าไปใน copper วิธีการทำก็มีอยู่สามขั้นตอนนะครับหนึ่งเหล็กเมื่อตัดมาแล้วเนี่ยหนึ่งปลายเนี่ยต้องเรียบนะครับ เพราะงั้นการแต่งปลายเนี่ยมันก็จะมีเครื่องในการแต่งปลายให้มันเรียบซึ่งต้องตั้งฉากกับตัว ความยาวเหล็ก โอเคอันนี้นะครับอันดับแรกสอง เมื่อ ได้เหล็กมาแล้วเนี่ยอันต่อมาก็คือการมาทำให้หัวมันเนี่ยขยายเพิ่มขึ้นก็คือการบานหัวนี่แหละ ก็จะมีเครื่องจักรในการที่กระทุ้งหัวเหล็กมาเนี่ยเป็นลักษณะบานอย่างนี้ เพื่อจะเอาไปเข้า การตำเกลียวนะครับการขึ้นเกลียวประมาณนี้นะครับ เราก็ได้เกลียวมาตัวนี้ซึ่งจะเป็นเกลียวขนาดเดียวกับตัว copper นะครับ ทีนี้ การอีกอันหนึ่งก็คือที่เราต้องสนใจในการ ทำ bar cut length สำหรับงาน copper นะครับ ตอนนี้อาคารสูงเราจะไม่พูดถึงการต่อทาบ สี่สิบ เท่านะครับ เราจะพูดถึงการใช้ copper อย่างเดียว เพราะฉะนั้นตำแหน่งของการที่จะเลือก copper ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ในแบบนี้อาจจะเลือกเลือกมาสองตำแหน่งใช่ไหม ว่าทำไมถึงเป็นตำแหน่งก้อนนี้ กับตำแหน่งก้อนนี้นะครับ โอเค ทีนี้ถามว่าแล้ว copper มันจะแข็งแรงจริงไหมมันต้องผ่านการทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนมากเลยเนี่ยเหล็ก copper เมื่อเวลาเอาไปทดสอบนะ เท่าที่ประสบการณ์เคยเจอยังไม่เคยเจอเหล็กขาดใน copper นะครับ ถ้าขันแน่นนะครับตามมาตรฐานแล้วก็การทำเกลียวการ บานหัวเหล็กในพวกนี้ได้ตามตามคุณคุณสมบัติมาตรฐานแล้วเนี่ยยังไม่เคยเจอเหล็กขาดในข้อต่อ copper ส่วนมากก็ จะขาดตามเหล็กเสริมนะครับ เพราะว่า ค่าความแข็งแรงของเหล็กเนี่ยยังไงก็น้อยกว่า copper เพราะงั้นหลักการที่เหล็ก ขาดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะเรา เป็นข้อต่อมันต้องไม่ขาดนะครับที่แน่ข้อต่อไม่ขาดหลังจากการดึงเสร็จแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย เกลียวกับพวกนี้สามารถยังถอดออกได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพอดึงเหล็กขาดแล้วเนี่ย ตรงในระยะตรงนี้เหล็กมันจะไม่ยืดออก เพราะงั้นลองดูนะครับถ้าเกิดเราไปดึงเสร็จเราต้องถอดตรงนี้ออกได้ด้วย โอเค มาถึง ทีนี้ นอกจากอันดับแรกที่เราต้องสนใจเนี่ยก็คือตำแหน่งของ copper นะครับว่าเราจะใช้ จุดต่อตรงตำแหน่งไหนนะครับ อันดับแรกก่อนสมมุติว่าเรามีเสาประมาณนี้ copper เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือหนึ่ง มีคนยืนทำงานนะครับ โอเค มีคนยืนทำงานอยู่เพราะงั้นระยะต่อ copper หนึ่ง คนต้องทำงานได้สะดวก เพราะงั้นก็เลยแนะนำเลยว่า ไม่ควรจะเกิน อยู่ประมาณหนึ่งเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ ประมาณนี้หรืออาจจะถึงได้ถึงเมตรห้าสิบอะไรเงี้ยต้องดูก่อนว่าเวลาเราขันเนี่ยมันใช้แรงคนขันแรงเครื่องจักร ขันนะครับเพราะงั้นการที่เราจะมาต่อสูงๆเนี่ยมันต้องตั้งนั่งร้านขึ้นมา เพราะงั้นการที่จะมาขันตรงนี้ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเพราะงั้นคิดถึงว่าเราคนงานต้องทำงานได้สะดวกและไม่แนะนำให้นะครับต่อที่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด เพราะอาจจะทำงานยากนะครับ เพราะงั้นการต่อ copper เนี่ย ก็ควรต่อให้มีระยะที่มัน เยื้องสลับกันประมาณนี้นะ อาจจะสักห้าสิบเซนหรือเมตรหนึ่ง อย่างนี้โอเคต่อที่ประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ประมาณสัก อันนี้อาจจะประมาณสักแปดสิบแต่นี้อาจจะประมาณสักเมตรยี่สิบนะครับอ่าประมาณนี้ก็อาจจะเป็นตัวเว้นตัว นะครับ เพื่อให้ทำงานง่าย อย่าเวลาเราเทพื้นตรงนี้เสร็จเนี่ย แล้วเราต่อเหล็กขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราต้องปีนขึ้นไปขันเนี่ยหนึ่งอันตรายสองแรงขันของคนเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ข้อต่อแน่นได้นะครับ อันดับต่อมานะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาเลยเนี่ย อันนี้เป็นกระบวนการของ Revit นะครับ เพราะงั้นเวลาการจัดกลุ่มเหล็กนะครับ อย่างเนี้ยมันเป็นเหล็กที่หน้าตัด ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนี้มาดูเงื่อนไขว่าปอกเนี่ย สมมุติว่าอันนี้แล้วกัน เสาต้นนี้เนี่ย ห้าสิบเจ็ดคูณเก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็น main เป็นเหล็ก ยี่สิบสี่ เส้น ดี บี ยี่สิบ นะครับ ก็ใช้ Coupler ต่อมา ทีนี้ หนึ่ง ดี บี สิบสอง สาม ดี บี สิบ อันนี้คือเหล็กปอกนะ มีปอกนอกอยู่ หนึ่ง ปอก ปอกในก็ถ้าจะวาดไปก็ประมาณอันนี้ปอกนอกนะ เนี่ยตามรูปเลย หนึ่ง ปอก ปอกในก็ หนึ่ง ปอก สอง ปอก แล้วก็ปอกที่สามเนาะ อันนี้อีกปอกหนึ่ง โอเค ก็เป็น สาม หนึ่ง นะครับ ถูกแล้ว ทีนี้เนี่ยตอนนี้มีรูปประกอบอยู่ กลับมาดูว่าเงื่อนไขในการใส่เหล็กปอกสำหรับการรับแผ่นดินไหวจะใส่ยังไง อันดับแรกก่อนก็คือ เอส ศูนย์ เอส ศูนย์ ก็คือระยะเรียงปอกนะ ระยะเรียงปอก ก็ไม่น้อยกว่านะ ไม่น้อยกว่า แปด เท่าของเหล็กเมนนะครับ อันดับแรกก่อนคือ แปด เท่าของเหล็กเมน เหล็กเมนเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นเหล็ก ยี่สิบ โอเค เหล็ก ยี่สิบนะ อันนี้เห็นอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ มิล สองเซนคูณ แปด เท่า ก็เป็น สิบหก นี่ เอส ศูนย์ แปด เท่า small เหล็กที่เล็กที่สุด main reinforcement in case size reinforcement ทีนี้อีกอันก็คือ อ่า ยี่สิบ เท่าของ อ่า โอเค อันนี้ ยี่สิบ เท่าของ size diameter ก็อันนี้อีกอันก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่ เท่าของ size diameter มันเกินอยู่แล้วนะครับ เกินอยู่แล้ว ทีนี้มาดูอีกอันก็คือ หนึ่งส่วนสอง เท่าของ minimum size column นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูอันนี้กำหนดมาเป็น ดี บี ยี่สิบ อันนี้ ห้าสิบเจ็ด นะ ห้าสิบเจ็ด ครึ่งหนึ่งของ ห้าสิบเจ็ด ก็คือ อ่า ยี่สิบเจ็ด ครึ่ง ยี่สิบห้า ห้าสิบเจ็ด โอเค ประมาณ ยี่สิบห้า นะ แต่นี้กำหนดมา ยี่สิบห้า แสดงแสดงว่าเงื่อนไขของครึ่งหนึ่งของ minimum size column ก็คือครึ่งหนึ่งของหน้าตัดเสาที่เล็กที่สุด เล็กที่สุดคือ ห้าสิบเจ็ด ครึ่งหนึ่งของ ห้าสิบเจ็ด ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ครึ่งนะครับ ยี่สิบแปด ครึ่งนะครับ ยี่สิบแปด ครึ่งก็คืออันนี้คิดมา สองร้อย ก็คือโอเค เข้าตามเงื่อนไข อันต่อมาก็คือ แอล ศูนย์ นะครับ แอล ศูนย์ ก็คือระยะทาบ แอล ศูนย์ ก็คืออะไรตรงนี้นะ ระยะทาบจากพื้นปอกนะครับ ขึ้นไปเนี่ย แอล ศูนย์ ส่วนนี้ก็คือจากข้างบนลงมาก็เป็น แอล ศูนย์ เพราะฉะนั้น แอล ศูนย์ เนี่ยก็กำหนด ตอนนี้เราได้ เอส ศูนย์ แล้วนะ เอส ศูนย์ ก็คือตัว S สองร้อย ส่วน แอล ศูนย์ เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย ก็คือ แอล ศูนย์ เนี่ยต้องกับ แอล ซี หารหก ทีนี้เรามาดูว่า แอล ซี แอล ซี ก็คือความสูงนะครับ เคลียร์ข้างในเนี่ย ระยะ clearance เนี่ยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นต้องเอาตัวนั้นมาหารหกก่อน สอง maximum size of column นะครับ ก็คือต้องไม่มากกว่าความกว้างของหน้าเสา อย่างนี้นะครับ ต้องไม่น้อยกว่านะ ไม่น้อยกว่า ก็คืออันนี้ขั้นต่ำเลยเนี่ย แอล ศูนย์ แอล ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ใหญ่ไปนิดนึงก็เคลียร์ก่อนอ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ที่แน่ๆเลยถ้าถ้าเกิดเป็นหน้าตัดคานเนี้ย ต้องมีแน่ๆคือ เก้าสิบเจ็ด เซนเป็นขั้นต่ำนะครับ อันที่สองนี่คือไม่น้อยกว่า ห้าร้อย โอเค เก้าสิบเจ็ด ถูกแล้ว ห้าร้อย ที่มาดู แอล ซี ส่วนหก แต่ แอล ซี ส่วนหกเนี่ย ถ้าเกิดชั้นนี้เนี่ย มันสูง สาม เมตรแล้วกัน สาม เมตรหารหกเนี่ย มันต้องได้ประมาณ ห้าสิบ เซน เพราะงั้นโอเค ตอนนี้เราใช้ แอล ศูนย์ เท่ากับ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ตีไปที่ หนึ่ง เมตรแล้วกันนะครับ ส่วนข้างบนก็เหมือนกัน วัดลงมา แอล ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง เมตรนะครับ อ่า ที่ แอล ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง เมตร ปอกแรกนะครับ ระยะปอกแรกก็โดนบังคับว่าต้อง อันนี้นะครับ ต้องไม่ไม่เกิน เอส ศูนย์ อย่าง เอส ศูนย์ เมื่อกี้ก็คือ สองร้อย ถูกไหม เอส ศูนย์ ตรงนี้ต้องไม่เกิน สิบ เซนนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เกิน สิบ เซน ส่วนข้างล่างเหมือนกันก็จะมี เอส ศูนย์ เหมือนกันตรงนี้ ก็จะต้องไม่เกิน สิบ เซน ที่เหลือก็เป็นระยะ เอส ศูนย์ ส่วนระยะนอกเหนือพื้นที่วิกฤตนะครับ ก็คือนอก แอล ศูนย์ มาเนี่ย ตำแหน่งนี้นะครับ ตลอดแนวนี้ ตลอดแนวนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ สองคูณ เอส ศูนย์ นะ สองคูณ เอส ศูนย์ ก็คืออาจจะเป็น สี่สิบ เซนได้เลย ประมาณนี้ ซึ่งมันเหลือพื้นที่ไม่เยอะแล้วนะ อย่างเสาตรงนี้ เสามันสูง สาม เมตรเนี่ย ระยะแน่นเนี่ย ก็คือ เอส ศูนย์ แล้วเนี่ย เอส ศูนย์ ก็คือ สองร้อย เนี่ย ไปสักหนึ่งเมตรกับ หนึ่ง เมตร เหลือตรงกลางอีกเมตรหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เป็นระยะวิกฤตก็ สองเท่า เอส ศูนย์ นะครับ โอเค อันนี้เป็นต่อนะครับ สไลด์ main shelf ก็คือให้ต่ออยู่ที่ระยะ แอล ซี ส่วนสอง แอล ดี นะครับ Develop length ก็คือ แอล ดี ตัวนี้ ระยะทาบ ตัว reinforce นะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้เวลามีเงื่อนไขอีกอันก็คือหนึ่งส่วนหกนะครับหนึ่งถึงหกเนี่ยระยะปริมาณนะครับ อัตราส่วนของ เหล็กต่อคอนกรีตเนี่ยต้อง ไม่น้อยกว่าหนึ่งและก็ไม่เกินหกเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกการทาบเนี่ย ทาบแบบ แบบต่อทาบนะครับ เมื่อเราลากตรงนี้พื้นที่นี้นะครับ เราต้องเอาพื้นที่หน้าตัดเหล็กทุกชิ้นเนี่ย ที่อยู่ตำแหน่งเนี่ยไปคิด คิดพื้นที่หน้าตัดสมมุติว่าตรงนี้มันมีเหล็กอยู่ เหล็กเมนอยู่ยี่สิบสี่เส้นนะครับ ที่เราอยากจะทาบตรงเนี้ยเป็นที่เดียวหมดเลยยี่สิบสี่เส้น เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นยี่สิบสี่คูณสองขึ้นมานะครับ หน้าตัดเหล็กก็จะเป็นยี่สิบสี่คูณสอง ก็เอาหน้าตัดเหล็กยี่สิบสี่คูณสองคูณด้วยหน้าตัดเหล็กของยี่สิบเซนยี่สิบมิลนะครับ ไปเทียบกับหน้าตัดของคอนกรีต นะครับ ต้องอยู่ระหว่างหนึ่งถึงหกเท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะครับ ถ้าจะทำก็คือให้ไม่ ไม่ไอ้ไม่น้อยกว่าหนึ่งไม่น้อยอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ควรจะเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงหกก็อาจจะพอไหวนะ แต่มาตรฐานเขา อันนี้กำหนดมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าดีๆก็อยู่ประมาณสัก สี่นะ สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ แต่ว่าโอเค เงื่อนไขนี้เป็นหนึ่งถึงหกก็ถือว่าใช้ได้ ทีนี้ หลังจากนั้นมาครับ ก็เป็นเรื่องของการทำ bar cut length เรารู้เงื่อนไขนะครับ ว่าเราจะถอดทาบประมาณไหนแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องของ bar cut length ว่า ในการ Revit เองเนี่ยมันจะมีอยู่นิดหนึ่งว่าถ้าเรา วางตัวเหล็กเนี่ย ขออธิบายนะครับอาจจะสักสอง อี พี อ่ะวางตัวเหล็กชุดแรกนะ ชุดแรกก่อน ก็คือในการที่ตอนเราเลือกวางเนี่ยเราจะลืมว่า เหล็กชุดนี้นะครับ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งหน้าตัดนี้นะชั้นหนึ่งถึงชั้นสามเนี่ย มันจะโดนเปลี่ยนขนาดเห็นไหมเก้าสิบเจ็ดเท่าเดิม สามสิบเจ็ดตอนนี้มันโดนหดลงแล้วสามสิบเจ็ดเพราะงั้นเวลาการวางแผนนะครับเพราะฉะนั้นเหล็กชุดริมเนี่ย โอเค เหล็กชุดนี้นะขึ้นข้างบนมันมันจะต้องโดน งอเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ coupler ประมาณนี้ ส่วนชุดข้างฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ขึ้นไปก็จะงออย่างนี้นะครับ โอเค ระยะที่เรางอเหล็กก็อยู่ตำแหน่งในพื้นประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้ถามว่าเหล็กก้อนนี้โอเคเรา เดี๋ยวเราจะบิดเข้าเพราะว่าต้องดูก่อนว่าหน้าตัดเสามัน มันหดเข้าทั้งสี่ด้านหรือเข้าด้านเดียว ทีนี้เหล็กแกนชุดนี้นะครับ กับเหล็กแกนชุดนี้ก็ต้องเลือก เป็นก้อนนี้เป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วก็เหล็กแกนก้อนนี้จะเลือกเป็นกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ก้อนนี้ก็เลือกเป็นกลุ่มเดียวกัน นะครับก้อนนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกัน ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในส่วนของ Revit เนี่ยถ้าเกิด เหล็กเป็นแพอย่างนี้นะครับ มันไม่สามารถจับบิดเข้าอย่างนี้ได้ ต้องทำได้แค่อย่างนี้นะครับ ทั้งหมด แล้วก็อีกอันก็คือบิดอย่างนี้ เพราะงั้นเวลาการวางแผนถ้าเกิดเราเลือกอ่ะสมมุติว่าเราเลือก ก้อนนี้นะครับ เลือกก้อนนี้เป็นหนึ่งก้อน แล้วก็เลือกก้อนนี้เป็นหนึ่งก้อน สิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ย เวลาเราจะบิด เหล็กเสาเนี่ยจาก จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้มันจะทำไม่ได้เพราะว่าเหล็กชุดนี้เป็นชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เราดู ตลอดแนวความยาว เสาก่อนว่าเสาเนี่ย มันหดซ้ายหดขวานะครับ เปลี่ยนหน้าตัดเหล็กแบบไหน เราจะได้มาวางแผนการ จัดกลุ่มเหล็กได้ถูกนะครับ เพราะงั้นโอเคเราจะจัดเป็นแนวขวาง ทีนี้ถ้าอีกอันหนึ่งถ้าเกิดในกรณีที่ ในกรณีที่เสามันโดนลด ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ อันนี้คือเสาข้างบน อันนี้เสาข้างล่าง ลดอย่างนี้นะครับ เพราะงั้นวิธีการจัดกลุ่มเหล็กเนี่ย ก็อาจจะต้องคิดใหม่นะว่า โอเค ริม ก็คืออาจจะจับแยกกันเลยครับ ประมาณนี้อะไรเงี้ย ริมเนี่ยจะต้องแยกสี่เส้น เพราะว่าอันนี้ต้องหดเข้าแบบนี้นะ ต้องดุ้งเข้าอย่างนี้ อันนี้ก็ดุ้งเข้าอย่างนี้ โอเค ถ้าดุ้งเข้าอย่างนี้สามเส้นนี้จับเป็นกลุ่มเดียวกันได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไอ้สามเส้นนี้ดุ้งหลังนี้ด้วยนะครับ ดุ้งอย่างนี้ด้วย ก็นี่ต้องแยกอิสระจากกัน ส่วน สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็จะ คุมกลุ่มครับกลุ่มเดียวเข้ากันได้นะ แล้วก็พวกนี้เหมือนกันนะครับ ดุ้งเข้าอย่างนี้ อาจจะดุ้งอย่างนี้ด้วยเพราะว่า เหล็กมันต้องบิดเข้ามาเพื่อจะเป็นลดหน้าตัดเสา เพราะงั้น วิธีการคิด จัดการเรื่องวางเหล็ก มันก็ต้องคิดมาตั้งแต่ชั้นล่างนะครับ เพราะงั้นก็ ให้เราดูตลอดแนวความยาวเสาว่า เสาเดี๋ยวมันลดกี่ step นะครับ ถ้าลดหลาย step ก็อาจจะต้องคิดว่าเราจะจัดกลุ่มเหล็กเสายังไงนะครับเพื่อ ให้เราเนี่ยสามารถต่อ coupler ได้ตลอดแนวนะครับ เพราะว่าซึ่ง coupler เนี่ย ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งคำถามถามว่าอ้าวแล้ว ในกรณีที่ กรณีที่นะครับดูรูปนี้ กรณีที่ที่รูปแกนล่างเนี่ยมันเป็น ดี บี สามสิบสอง ส่วนชุดนี้เป็น ดี บี ยี่สิบแปด เนี่ยแล้วมันจะต่อยังไง จริงๆแล้ว coupler เนี่ย มันเป็น coupler ก็เราก็เลือกใช้ coupler ของ ดี บี ยี่สิบแปด ต่อเข้ากับ ดี บี สามสิบสอง นะครับ ซึ่งโดย การทำก็คือเราจะลด เราก็จะลดขนาดเกลียวเนี่ยนะ ตัวนี้เป็น ยี่สิบแปด โอเค แกนคือ สามสิบสอง ดี บี สามสอง สามสิบสองนะ ส่วนนี้คือ ยี่สิบแปด แต่ว่าลักษณะการทำเกลียวคือทำ ที่ ยี่สิบแปด เพื่อจะให้เข้าสวมเข้าตัวนี้ได้ เพราะงั้นวิธีการลดก็คือลดที่เกลียวนะ ส่วนเหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กชั้นบนไป ก็เป็น ยี่สิบแปด อันนี้เป็น สามสิบสอง ก็หลักการก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วก็คือเป็น coupler ของ ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบแปด ส่วนนี้เราก็แค่ ลดขนาดเกลียวของมันเนี่ยเป็น ยี่สิบแปด ก็อย่าลืมว่าสมมุติว่าเรา detail มาเนี่ย เหล็กแกนที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยมันคือเหล็ก สามสิบสองนะ แต่เรามาเปลี่ยนตรงนี้เป็น ยี่สิบแปด เพราะงั้นเงื่อนไขของเหล็กเสริมตรงนี้สามสองเนี่ยมันไม่ผิด เพราะงั้นเราจะต้องมาเปลี่ยนเกลียวนี้เป็นยี่สิบแปด ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นสามสองมันอยู่แล้ว นะครับ ใต้พื้นอีกชั้นหนึ่งสมมติว่าเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ ไม่อยากให้ยาวมากก็เดี๋ยว เรามาเริ่ม การ ลองทำตัว Bar Cut กันนะครับ ก็ไปในส่วนของแปลนประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวขอมาต่อ อี พี หน้าครับ จะไม่อยากให้ คลิปมันยาวมากก็ อี พี แรกก็ว่าด้วยเรื่องของเทคนิคครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ